Aviance Professional Hair Care นิยามใหม่ของการปรนนิบัติดูแลเส้นผมและหนังศีรษะด้วยตัวคุณเองดุจผู้เชี่ยวชาญ จากกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม aviance ที่มาพร้อมสองนวัตกรรมล่าสุด นวัตกรรมคืนความอ่อนเยาว์แก่หนังศีรษะ Aviance Youth Revital Energizing Mineral Tonic for Scalp and Hair เพื่อผลลัพธ์การฟื้นฟูหนังศีรษะและเส้นผม ป้องกันการขาดหลุดร่วง ให้เส้นผมกลับมาสุขภาพดี หนาแน่น และอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ Pre and Post Treatment เพื่อการบำรุงทั้งก่อนและหลังการสระ ด้วย Aviance Smooth Control Protect and Shine Serum for Frizzy Hair ที่ผสมผสาน oil อันทรงคุณค่าทั้ง 7 ชนิด บำรุงให้ผมนุ่มสลวยไม่พันกัน พร้อมปกป้องเส้นผมจากความร้อนและแสงแดด แล้วให้นิยามของผมฟื้นคืนสภาพเป็นเรื่องที่สัมผัสได้จริง กับ SOS Treatment ด้วยเทคโนโลยี SOS Repair Complex เพื่อการดูแลและแก้ปัญหาผมเสียโดยเฉพาะ Concentrated Cream Mask Concentrated Leave On Hair Supplement พร้อมเติมอาหารผมให้ความชุ่มชื่นสำหรับผมธรรมดาถึงผมแห้ง ด้วย Leave On Hair Supplement Mud Treatment และอีกระดับของการพัฒนากลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเส้นผมจาก Aviance Micro Cream แชมพูและ Micro Cream Conditioner ที่เข้าใจถึงความแตกต่างของเส้นผม เพื่อปรนนิบัติเส้นผมอย่างอ่อนโยนยิ่งกว่า และเพิ่มประสิทธิภาพการทำความสะอาดตามสภาพเส้นผมถึง 7 สูตร Hydro Moisture สำหรับผมแห้งธรรมดาถึงผมแห้งเสียเล็กน้อย Color Revival สำหรับผมทำสี ไฮไลท์ และการดัดหรือยืดผม Hair Fall Control สำหรับผมอ่อนแอขาดร่วง Frizzy Free สำหรับผมแห้งเสียมาก หยาบกระด้างและชี้ฟู Anti Sebum สำหรับผู้ที่มีปัญหาหนังศีรษะมัน Maxi Volume สำหรับผมเส้นเล็กลีบแบน Dandruff Protection สำหรับผู้ที่มีปัญหารังแคและคันหนังศีรษะ Aviance Professional Hair Care นิยามใหม่ของผมสวยสุขภาพดี Aviance Beauty Solutions.